สวัสดีครับ สวัสดีชาวนอนน้อยทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมใน เก้า CKModify ครับ หลังจากห่างหายไปนานกี่เดือนแล้วเนี่ย สัก เกือบหกเดือนเลยมั้งอ่า <laughs> ล่าสุดผมลงเมษา อ่า ขออภัยนะครับที่ห่างหายกันไปนาน พอดีมีติดเรียน ติดงานนิดหน่อยก็เลยทำให้ไม่ได้มาเล่นนะครับ โอเค ในเมื่อเรากลับมาแล้ว วันนี้เรามา สบายๆกัน Roblox เลย Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Weapon Crafting Simulator อ่า ถ้าผมจะอ่านไม่ผิดนะ ถ้าผมอ่านไม่ผิด อ่า โอเคครับ วันนี้ map นี้เขาอัปเดตถึง World เก้าแล้ว The Void นะครับ ก็คือผมฟาร์มไปแล้วฟาร์มไปจนเปิดหมดทุก world แล้วครับ แล้วก็ world ล่าสุด ไม่ใช่ world ต่อไป ก็เปิดแล้ว แต่ มันยังเข้าไม่ได้ เพราะว่าต้องรออัปเดตหน้านะครับ ไปเราไปดู World The Void นะ World เก้า โอเค นี่หน้าตา The Void World เก้า แล้วก็สัตว์เลี้ยงข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็คือตัวกลางๆเนี่ย รู้สึกว่า ชื่อ อิริเหรอ เป็นมิตรระดับ mythic ในตู้นะครับ ผมได้จากการตีบอสฟาร์มทั้งวัน เกือบร้อยตัวเพิ่งได้เนี่ยตัวเดียว <laughs> เนี่ยได้ ก็คือตัวเนี้ยผมได้ครบทุกตัวแล้ว ก็คือผมไม่ได้เปิดเลยนะ ผมได้จากการตีบอสอย่างเดียวเลย ตีบอสตีมอนทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ drop สัตว์เลี้ยงเอง ผมว่าแบบเนี้ย แบบนี้ก็คือฟาร์มง่ายนะ ความคิดผมก็คือ game pass เนี่ย ก็คือไม่ต้องซื้อเลย เหมือนของผมเนี่ยไม่ได้ซื้ออะไรเลย ก็เล่นมาได้ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อย เป็นแบบหนึ่งที่เล่นง่ายนะ แต่ก็แลกมากับเวลาครับ โอเค เราไปดูบอสหน้าตาข้างบนก่อน อืม อ่ะ ระหว่างไป นี่ครับ อาวุธ World เก้า tier ที่ห้า เนี่ย Lost Meteor ถ้าผมอ่านผิดนะ damage อยู่ที่ ห้าร้อยแปดจุดศูนย์หนึ่ง โอ ผมไม่มั่นใจ โอ อ่านออกเสียงว่าอะไร <laughs> เขาเรียกว่าอะไร อ่ะ นี่ครับ บอสเลือดอยู่ เก้าจุดเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งจุดห้าเจ็ด เอ็น ก็ตัวหนึ่งผมใช้ตี ใช้เวลาตีประมาณเกือบห้านาที ประมาณไม่ถึงห้านาที ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น โอเค มา หลังจากนี้ วันนี้จุดประสงค์ที่แท้จริงในการเข้าแบบของผม ผู้ชมเห็นนี่ครับ อีเวนต์เอก นี่ ผมสะสมไว้ สองร้อยสอง ฟอง <laughs> ออนได้จากการออนไลน์บ้าง แล้วก็เปิดไข่บ้างครับ ไข่ฟรีจากเนี่ย กิฟต์พวกนี้ครับ บางตัวผมก็ไม่รับนะ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะ <coughs> มันคูณไม่เยอะ ก็เลยไม่เอามา แล้ววันนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดไข่ สองร้อยสอง ฟองเนี่ยครับ ดูว่า เราจะได้ตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหม ตัวคูณ ห้าร้อย เนี่ยครับ ไป ก่อนเปิด มาที่บูธ ผมอัดอย่างเนี้ย อัดอยู่นะ โอเค แล้วก็ใช้เนี่ย จาฟรีหมดเลย <laughs> ยูสัก สักกี่ขวดดิอ่ะ ประมาณนี้ชั่วโมงหนึ่งไม่รู้ว่า จะพอหรือเปล่ากับสองร้อยสองใบโอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะมาดูกันว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย สองร้อยสองใบผมเนี่ยมันจะออกมาสักตัวไหมครับ ก็ระหว่างนี้คุณก็จะได้นั่งดูผมเปิดไข่ออโต้ไว้ยาวๆก็ ไปเราใจเราไปลุ้นกันดีกว่าครับไปลุย อืมเปิดมาตัวแรกเบอร์เกอร์ epic ก็ยังดียังดียังดี โอเค อืมขนมปังครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมกลับมา จะลองกลับมาเป็นพักๆดูว่ามันจะ ได้ถึงไหนนะครับได้ตัวอะไรบ้าง ไป อ่าโอเค ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ดูสิได้อะไรไหม <laughs> ร้อยใบผ่านไปยังไม่ได้อะไรเลยครับอ่าโอเค ไปครับ ต่อกันอีก เก้าสิบเก้าใบ ลุยครับลุยไป อ่าโอเคครับมาใบสุดท้ายแล้ว ดูดิเดี๋ยวได้อะไรไหม มาใบสุดท้ายครับผม ได้อะไรไม่เอ่ย เฮ้ยนิว โอ้ได้เฟรนช์ฟรายคูณสี่สิบ <laughs> อ่ะก็ยังดีถือว่าตัวกี่เปอร์เซ็นต์นะเฟรนช์ฟราย ศูนย์จุดสี่ นะ ศูนย์จุดสี่ กับเฟรนช์ฟราย โอ <laughs> เค อย่างน้อยเฟรนช์ฟรายก็ยังออก นะครับ มา เวลาเหลือด้วยแฮะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าสำหรับคลิปนี้ เออผมก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าอ่าแล้วก็อย่าแล้วก็ลืมบอกไปก็คืออาจจะมีเล่นเกมอื่นลงไว้ด้วยอาจจะลงอาทิตย์ละคลิปคลิปละอ่าอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง คลิป โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ก่อนจากไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยเออโอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้เรื่องง่วงแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย